สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าตรี Family ค่ะ วันนี้ป้าตรี ชวนเพื่อนๆมายำ หมึกลวกนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ป้าตรีจะยำในครกค่ะ ยำในครกนะคะ ใส่ใส่หมึกไปเลย หมึกป้าตรีลวกแล้วนะคะ มาทำยำหมึกกันค่ะ เสร็จแล้วป้าตรีก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ป้าตรีก็จะบีบมะนาว ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะนะคะ ใคร ไม่กินเผ็ดเยอะก็ กินเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ใส่มะนาวป้าตรีชอบเปรี้ยวค่ะ เสร็จแล้ว ป้าตรีก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลย นี่คือน้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วป้าตรีก็ใส่พริก ใส่พริกลงไป ก็ยำเพื่อนๆยำ ยำในครกค่ะ วันนี้ยำในครก ยำปลาหมึกลวกนะคะ ยำหมึกลวกค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรียำหมึกลวก ในครกนะคะ ใส่ปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้า เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีลงไป ใส่ต้นหอม แล้วก็มีพริกนะคะเพื่อนๆ พริก ผักชีต้นหอมมีพริก ยำเลยค่ะ ยำค่ะ ยำหมึกลวกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย หอมผักชีหอมมะนาว น่าทานค่ะเพื่อนๆ น่าทาน หอมมาก ยำหมึกลวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักค่ะเพื่อนๆ ตักเลย ยำหมึกลวก สำหรับหนึ่งที่นะคะ กินยำหมึกลวกด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยสำหรับหนึ่งที่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ